หลายๆคนก็คงสิรับรู้นะครับเกี่ยวกับ การเอานามสกุลฟินแลนด์ออกจาก ท้ายชื่อนะครับ ล่าสุดก็เป็นน้องเพลงนั่นแหละครับที่เมื่อก่อนก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เพิ่นไปรับอยู่บ้านพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย จนเอาเข้ามาในสังกัดค่ายโตเกียวมิวสิกซึ่งผู้ใหญ่บ้านเราก็เป็นคนดูแลเนาะครับเนาะ เมื่อ กว่าสิโด่งดังกว่าสิปั้นได้แต่ละคนมันก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ต้องใส่งบลงทุนบักอย่างหลายพี่น้องเอ้ย มันก็อย่างที่ฮู้ล่ะครับบ่ได้เอาใบไม้ ไปลงทุนเนาะครับมันเอาเงินครับ แต่สุดท้ายน้องก็เลือกเอ่อไปกับอดีต บอร์ดผู้หญิงนะครับซึ่ง ต้องการที่สิเป็นหมอลำอันนี้ก็แล้วแต่น้องนะครับสิตัดสินใจเอาเองเพราะว่าคงสิ บ่มีผู้ใด บังคับดอกครับแล้วแต่เฮาสิไปอยู่กับไผเนาะครับเนาะด้วยความฮัก ว่าอยากเป็นหมอลำอยากพ้อผู้คนอยากแสดงทุกมื้อเนาะครับเนาะ อย่างที่บอกมันก็สิไม่มาลอกมาไล่น้ำใจเนาะครับเนาะเออพอได้อยู่ด้านหน้าเวที ก็คงสิคิดว่าถ้าไปกับผู้ใหญ่บ้านมันก็บ่เป็นจั่งซั้น แต่ที่นี่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านมีงานแทบทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ถามว่า คักบ่ช่วงนี้ บ่ได้พักบ่ได้เซาหรอกครับ งานก็บ่มีปิดฤดูกาลนี่ครับของเรา ซึ่งมันเป็น วงง่ายๆเป็นวงดนตรีเนาะครับเนาะบ่แม่นวงหมอลำใหญ่หมอลำหมู่ที่สิ ขนทีมงานไปหลายร้อยชีวิตเนาะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่า ความสำเร็จที่ผู้ใหญ่บ้านเรากำลัง ได้อยู่ตอนนี้ก็ คักเลยครับพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังลงไปก็ประสบความสำเร็จเบิดณตอนนี้นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ยังคงติดตามนะครับแม้นสิเกิดกระแสประเด็นต่างๆที่ ปัญหาของชีวิตก็ว่าได้นะครับ ที่เขามาท้าถมเขามาอย่าง อย่างใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดหรอกครับเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเจ้าของนะครับ บ่ว่าศิลปินจะสิย้ายไปเอาก็แล้วแต่ เราก็ให้ ตัดสินใจเอาเลยให้เลือกเอาเลยเนาะครับเนาะก็ถือว่า เรานี่ใจดีเด้อครับ บ่ได้เก็บค่าลิขสอกลิขสิทธิ์เพลงเอาอยากเอาไปก็ไปร้องจั่งซี้เนาะครับเนาะ นั่นคือความเมตตาของเราของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ ที่ให้ไปครับมันก็ เอาไปโหลดไป ใส่ในชีวิตตัวเจ้าของครับทำมาหากินเนาะครับเราก็ให้โอกาส เราบ่ได้ไปเก็บค่าลิขสอกลิขสิทธิ์เพลงเนาะครับ เป็นเพลงตัวเจ้าของก็ตามนะครับ เพลงนี้ก็เพิ่นก็ซื้อเด้อครับ เอ่อส่วนสิมาทำเพลงค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บอกเลยครับว่าหลายเนาะครับการทำเพลง บ่แม่นว่าใช้งบน้อยๆครับ แล้วก็การที่สิเอาศิลปินมา ก็ต้องคัดเลือกเนาะครับไปเบิ่งอยู่ไส โดยน้ำเสียงจั่งซั้นจั่งซี้ แต่พอมอมาร้องแล้วเนาะครับอยู่ในห้องอัดอีกแบบหนึ่งพอข้างนอกก็สิแบบหนึ่งคนก็สิเปรียบเทียบกันล่ะครับว่าอยู่ห้องอัดกับออกมาแสดงมันคนละอย่างกันเนาะครับเนาะซึ่งมันก็เสียงมันก็บ่ได้มิก บางเที่ยมันก็บ่ได้ ม่วนคือมิกนะครับมันก็บ่เป็นเสียงที่แท้จริงนะครับเนาะของ จั่งใดล่ะการมิกก็คือการปรุงแต่งทั้งนั้นล่ะครับเฮ็ดให้มันเสียงดีแต่ว่า พอไปร้องสดๆไมค์มันคนละอย่างพี่น้องเอ้ยกับความเงียบความหยังมันสามารถดัดได้แปลงได้เนาะครับ แต่ไปเจอแบบนี้ก็ เอานั่นแหละครับอย่างที่คน ฮู้คนเห็นนะครับว่ามันเป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ ส่วนสิไปสิใส่นามสกุลหยังอันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับเออเพิ่นก็คงมีอยู่หั่นล่ะครับเพราะว่าย้ายออกไปแล้วเนาะอันนี้คือการตัดสินใจ ของเพิ่นเองล่ะครับ กับทีมงานเพิ่นเป็นคนดูแล เฮาก็ นี่แหละครับก็มีข่าวสารจั่งซี้ล่ะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะเฮาก็แล้วแต่ผู้ใดสิ อยากเบิ่งเพิ่นบ่เบิ่งดอกครับบ่ได้บังคับดอกครับ เพราะว่ามันก็มีประเด็นมาเรื่อยๆแหละครับสู่อย่างสู่แนวล่ะครับสำหรับ ในแวดวงจั่งซี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นบอสผู้หญิงเพิ่นที่นั่นล่ะครับ ไปวัดก็มีคนถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดกระแสออกมาคือเก่าล่ะครับ มันบ่ บ่จบบ่สิ้นดอกครับพี่น้องเอ้ย พระเพิ่นยังเทศน์นะครับเนาะว่าคนรอบข้างคนใกล้ชิดลูกน้องสิฆ่าลูกพี่ มันก็คงสิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หลักๆก็คนรอบข้างรอบตัวทั้งนั้นล่ะครับที่เฮ็ดให้เกิดประเด็นขึ้นมาต่างๆนี่เนาะช่วงนี้เลยล่ะครับ อืมบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ พอมาแล้วกองแตกมันหลาย ลูกพี่ก็ตึงไปนำต่ออีกโอ้ยจั่งซั้นนะครับ เถียงจั่งใดไปเถียงบางเที่ยกับ เอฟ ซี เนาะที่เราบ่พอใจเราก็ต้อง เงียบๆไว้สิดีนะครับระมัดระวังคำเว้า อืม ว่าเขาเข้าใจว่าบ่อยากให้มันยุ่งของเจ้าของเนาะ ไปหาทำมาหาแดกจั่งซี้มันก็เป็นคำที่บางเที่ยมันก็ บ่ลื่นลื่นหู ผู้ใดฟังเพิ่นก็บ่ค่อยมักเนาะครับเนาะถ้ามักจั่งซี้มันก็คงสิบ่แม่นล่ะครับเออทำมาหาแดกจั่งซี้มันบ่ดีดอกครับ ก็คงต้องใช้คำใหม่เนาะครับเนาะถ้าสิคิดว่าสิเว้ากับคนหรือว่าสิไลฟ์สดนี่ มันต้องดีกว่านี้แหมครับ เพราะว่า มันกระจายไปรวดเร็วนะครับคำเว้านี่ เออพอกระจายไปแล้วมันมีทั้งคนที่ฮักเฮาซังเฮานั่นล่ะเนาะ เออพอเว้าพอว่าบัดนี้ เฮาก็ยอมรับบ่ได้ ก็ไปฟ้องเพิ่นจั่งซี้โอ้ยเว้าซื่อๆก็เหลือโตนอยู่เด้ผู้ถูกฟ้องแหมครับ บางเที่ยก็เสียเงินโดยใช่เหตุจั่งซี้แหม ก็บ่แม่นว่า มันคอขาดบาดตายเนาะ เฮาเป็นคนสาธารณะบางเทื่อนี่ มันมันก็มีอย่างที่เห็นแหละครับดาราดังๆก็แฮงคักกว่านี้ดอก เพิ่นก็ยังเก็บอาการอิหยังได้ บางเทื่อก็ต้องสร้างกระแสด้วยแบบนี้เด้อครับพี่น้อง บางคนโปรโมทแบบนี้สร้างกระแสแบบนี้ เนาะ บางเทื่อบ่มีงานก็ต้องหาแนวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยให้คนว่าให้ทัวร์มาลงแล้วพอให้คนมาติดตามสืบข่าวอ้าวอันนี้เป็นข่าวแล้วจักดีบ่ดีแล้วพอสิได้มีงานมีการ สุดท้ายนั่นล่ะครับ พุทธเลียโตนเป็นผู้ใด เออ เอฟ ซี เฮานี่ติไปคอมเมนต์ไปว่าเพิ่นเพิ่นว่าฟ้องเฮาเสียเงินนี่ติครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง อย่าหลงกลเป็นอันขาดเด้อครับมันมีครับซุมื้อนี่เป็นแบบนั้นจังซี่ก็มี เฮาก็ นั่นล่ะครับคอมเมนต์เอาเฮาก็เบิ่งเอานะครับอันใดที่มัน ว่าบ่ได้เฮาก็บ่ต้องไปว่ามันนั่นล่ะครับเฮาเก็บไว้บ้าง ว่าน้อยๆบ่ซั่นก็จุดๆๆไว้จังซี่นะครับ สิว่าหยังก็จุดเว้นวรรคอิหยังไปทั่วทีปทั่วแนวนะครับเฮาก็ต้องเฮ็ดเอานะครับเฮาสิไปใส่โป๊ะๆเลยมันก็บ่ได้บ่ดีเนาะครับเนาะ มันสิเสียหายเฮากับพี่น้องบ่ด้วยความเป็นห่วงกันครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ เฮ็ดอิหยังแหน่มันก็ผิด ยิ่งพรบพรบอิหยังนี่ครับ ยากครับ บ่ซั้นจักสิให้มาหยังโซซอกโซเชียลนี่ครับ เฮ็ดให้คนอยู่ยาก พออยากคอมเมนต์อิหยังเว้าก็บ่ได้ จักอิหยังแหน่ดอกครับ อืม คนก็ล้อล้อให้เราว่าก็มีโอ้ หลายอย่างพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ เออเฮาก็อย่างที่บอกล่ะครับเบิ่งเอาอันไหนที่เฮ็ดได้บ่ได้เด้อพี่น้องอันนี้ผมเป็นห่วงอีหลีครับ